สวัสดีครับผม Dannttam Gamer วันนี้นะครับจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ skin ต่างๆที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับรวมถึงการ spoil อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับก็ยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับผมก็คือข่าวแรกนะครับก็คือเป็นข่าวที่เพิ่งอัปเดตมาวันนี้นะครับไม่กี่ชั่วโมงมานี้เองนะสามชั่วโมงที่แล้วนะครับก็คือมีชุดว่ายน้ำนะครับผม skin ชุดว่ายน้ำของ Grakk กับของ Nakroth นะครับผมซึ่งผมก็จินตนาการไม่ออกว่า Nakroth เนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหน ซึ่ง skin Grakk นะครับผมก็มีออกมาเป็นโมเดลแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าแบบไหนนะครับผมที่ถูกถูกคัดเลือกนะครับผม ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึง skin ของคริซี่นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของ skin คริซี่นั่นเองนะครับผม
的时候就来和克里希聊聊天吧。
ไฮไลท์สุดท้ายนะครับผมก็คือ skin Valor pass season ยี่สิบหกนะครับผมซึ่ง น่าจะมาประมาณเดือนมีนานะครับซึ่งเป็นยีน่ากับมูราดพอดีว่าของมูราดนะครับก็หลุดออกมาได้ประมาณสามอาทิตย์ได้นะครับแต่ของยีน่าก็คือเพิ่งออกมา spoil ให้นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวอย่างของยีน่านะครับผมก็ไปดูตัวอย่างของ มูราดกันก่อนนะครับผมนี่ก็เป็นรูปของมูราดนะครับผมไปดูกันเลยนะ
ที่จะมาใน Valor pass Season ยี่สิบหก นะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของ อ่า skin ของมูราดนะครับผมซึ่งเครดิตนะครับผมก็มีในคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่ใช้ได้อยู่นะครับผม สำหรับ skin คู่รัก วาเลนไทน์นะครับ รู้สึกว่า skin มูราดจะมีค่อนข้างเยอะยีน่า skin ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ผมแล้วนี่ก็เป็นรีวิวอ่า skin คร่าวๆนะครับของมูราดนั่นเองนะครับผม อย่างเท่เลยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผม Dannttam Gamer ก็มีแค่เพียงเท่านี้นะครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆต่างๆอัปเดตผมก็จะมาอัปเดตก็กดไลค์กด